สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โฉมหน้าทนายเอ็มตัวจริง เปิดโฉมหน้าทนายเอ็มตัวจริง หลังถูกโยงเป็นกุนซือ คดีแตงโม เปิดโฉมหน้าทนายเอ็มตัวจริง หลังถูกโยงเป็นกุนซือ คดีแตงโม ก่อนโผเคลื่อนไหว ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าวงการบันเทิง เมื่อโลกออนไลน์ ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดัง อย่างแตงโมนิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังได้มีรายงานว่าเจอร่างของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หลังกู้ภัยยืนยัน จากการแต่งกาย ลอยน้ำ ตรงข้ามท่าเรือพิบูลสงคราม ต่อมากระติกผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทแตงโมนิดา ได้ยอมรับสารภาพแล้วว่าให้การเท็จ เตรียมนำตัวส่งฟ้องยังศาล หลังได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน สภ.เมืองนนทบุรี ในข้อหาให้การเท็จ ม หนึ่งเจ็ดสอง โดยมีนายศิระเจนจาคะ อดีตสสกทมมาด้วย โดยยืนยันว่าไม่เคยพูดตั้งแต่แรกว่า แตงโมฉี่บนเรือเพราะไม่เห็น แต่มีแต่แซนบอก ซึ่งกระติกไม่เคยให้การว่าเห็นแต่อย่างใด จึงขอเตือนอีกทั้งสี่คน ขอให้พูดความจริง ยังไม่สาย ขอให้เห็นแก่แตงโม พร้อมกันนี้ระบุด้วยว่า หลังเกิดเหตุแตงโมพลัดตกเรือ กุนซือเอ็ม เป็นคนบอกให้ทุกคน ให้การไปในทิศทางเดียวกัน ล่าสุด นายรพิพงศ์ ปุญญาจารุศิริ หรือทนายเอ็ม ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ทุกคนตามหาทนายเอ็ม แต่วันนี้ทนายเอ็มตัวจริงโผล่แล้วนะครับ ขอยืนยันว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับคดีน้องแตงโม ผมไม่ใช่กุนซือกวนเรือนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ และเชื่อมั่นในวิชาชีพนักกฎหมาย และทนายความของผมเสมอมา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ